สวัสดีครับมาดูราคามังคุดนะครับผม นี่โลละยี่สิบบาทครับผมโอ้ โลละยี่สิบบาทครับ เป็นมังคุดใต้เหรอ
ครับผม
มังคุดใต้ครับโลละยี่สิบบาท นครศรีธรรมราชเนาะ มังคุดใต้ครับโลละยี่สิบบาทครับ เข่งหนึ่งกิโลนี่
ยี่สิบสองจ้ะ
ประมาณยี่สิบสองโลครับผมโอ้ ในนี้มานี่ยี่สิบสองบาท โลละยี่สิบสองบาทโอ้ อันนี้โลสิบแปดบาทก็มีครับผม นี่โลละสิบแปดบาทครับ มาฝั่งนี้เงาะครับเงาะโรงเรียนครับ นี่นะครับผม โอ้โห อันนี้ สองร้อยบาทยกเข่งครับ มังคุดเจ้านี้นะครับสิบเจ็ดบาทครับสิบเจ็ดบาทโอ้โห ลองกองขายยังไงครับเนี่ย ลองกองขายยังไง
เอาเบอร์ไหนจ๊ะ
เก้า เอ นี่ เจ็ด เอ นี่ไง
เก้า เอ สี่ห้า
อ๋อโลละ อ๋อ เก้า เอ สี่สิบห้า เจ็ด เอ สี่สิบบาทครับผมโอ้ลูกคือ สวยสวยสวยๆเลยครับสวยๆเลย อันนี้เจ้า จัมโบ้ห้าห้ายักษ์หกห้านะครับผม กระปุกนี่ล่ะ
สามห้า
สามห้าโอ้นี่นะครับผม นี่นะครับโอ้ นี่นะครับ มาดูพ่อค้าคนนี้ไว้นะครับนี่มาซื้อนี่ก็ได้เนี่ยยิ้มเวียงแข็งนะครับร้านนี้นะ นี่ครับผมโอ้น่ากินน่ากิน เจ้านี้ก็เหมือนกันครับสิบเจ็ดบาทยี่สิบบาทครับยกเข่งครับยกเข่ง มะพร้าวนะครับเขาแพ็คเป็นถุงไว้นะครับ นี่นะครับสามสิบบาทไอ้ร้อยสามสิบบาทโอ้ นี่นะครับจัมโบ้ร้อยห้าสิบบาทครับผมถุงละนะครับผม อือหือ ส่วนนี้เป็นมะพร้าวเผาครับลูกละสิบบาทครับ มะพร้าวเผาครับผมโอ้ เป็นลูกละสิบบาทขายเป็นลูกใช่ป่ะครับนี่ ลูกละสิบบาทเออสิบอ๋อสิบลูกขึ้นไปเออสิบสองบาทสิบบาทสิบลูกขึ้นไปครับผมอืม ส่วนนี้กระท้อนนะครับถุงละสองร้อยลูกใหญ่ๆ ร้อยแปดสิบบาทร้อยหกสิบบาทครับผมโอ้ ลำไยห้าสิบบาทครับเอ้ยร้อยเออโลละห้าถุงละห้าสิบบาท ถุงละห้าสิบบาท ถุงละร้อยเออ
อ่าสาวไหนคะ
ถุงสองร้อยอือหือ ยกเข่งอย่างนี้นะครับ ลำไยนะครับ ยี่สิบห้าบาทครับอาจจะย้อนแสงนิดหนึ่ง มีกระท้อนนะครับผม กระท้อนร้อยสี่สิบบาทครับ เออนี่นะครับผม มาดูลูกใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทนะครับผม เออนี่นะครับผม ส่วนนี้ ลองกองสวยๆครับ สวยๆนี่เท่าไหร่ครับ
แปดบาท
เท่าไหร่นะ
ยี่แปดบาท
ยี่สิบแปดบาทครับโอ้ลองกองสวยๆยี่สิบแปดบาทยี่สิบแปดบาทครับผม นี่นะครับ ส่วนนี้เป็นอินทผลัมนะครับลูกแดงๆนี้นะครับ นี่ขายเป็นกิโลนะครับกิโลละร้อยห้าสิบบาทครับผมโอ้เนี่ยครับ บาฮีบาฮีเหลืองนะครับผม นี่กล่องละแปดสิบบาทครับ โอ้โห นี่นะครับ ลำไยเจ้าเนโลละสามสิบบาทครับสี่ยกเข่งครับโอ้ ลำไยลำไย ไม่แพงครับ ลองกองเจ้านี้ก็เหมือนกันครับ โลยี่สิบเอ็ดบาทครับ เอ้ยมังคุดยี่สิบเอ็ดบาทครับส่วนลองกองยี่สิบแปดบาทครับลูกสวยๆเลยนะ ลูกสวยมาก มุมนี้เป็นอินทผลัมนะครับ ที่ขายขายเป็นกล่องกล่องละแปดสิบบาทครับโอ้โห สวยๆนะครับอินทผลัม ลูกเหลืองอลามนะครับผม นี่นะครับผม ลูกสวยๆ
เจ็ดเก้าศูนย์ห้าล็อกหนึ่ง
นี่ก็เหมือนกันครับพันโคไนซี่นะครับหวานกรอบลูกแดงๆอย่างนี้ อืม โอ้โห ส่วนนี้เป็นลูกไหนครับลูกไหน โอ้โหลูกอะไรกันไม่รู้ตัวนี้ ส่วนนี้เรากองถุงละร้อยสี่สิบบาทครับโอ้ มะขามป้อมก็มีครับโอ้โห มะขามป้อม มะขามป้อมบ้านโลละหกสิบบาท ห้าสิบบาทครับ เออ มะขามดิบก็มีครับเออ อืม ส่วนมาโซนนี้เป็น บะเขียบครับน้อยหนานะครับผม โอ้สวยๆเลยครับผม สวยๆครับ โลละสามสิบห้าบาทครับ น้อยหนาโลละสามสิบห้าบาทครับโอ้ อันนี้นะเหมือนกันครับผมอือหือ นี่ครับผม โอ้เรียงสวยๆเลย โอ้โห ดูความงามของน้อยหนาครับ นี่โลละสี่สิบบาทครับผม โลละสี่สิบบาทครับ โอ้โห นี่นะครับผม อันนี้น้อยหนาหนังนะครับผม นี่ครับ อันนี้ โลละสามสิบแปดบาทครับผม แดงๆอย่างนี้แก้วมังกรครับโอ้ยโลละยี่สิบห้าบาทครับยี่สิบสองบาทก็มีครับผม ยี่สิบสามบาทก็มีครับ เออเบอร์สวยๆเลยครับลูกสวยๆนะครับผม แก้วมังกรครับโอ้ อันนี้มะขามหวานครับผม นี่ขายโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
โลละร้อยค่ะ
โลละร้อยมะขามหวานโลละร้อยครับ ฝักประกายทองโอ้
ฝักเล็กเนี่ยเจ็ดสิบห้า
เอ่อตัวนี้เจ็ดสิบห้าบาทครับผมลูกเล็กมาลูกใหญ่ๆนี่ฝักใหญ่ๆนี่ร้อยหนึ่งครับผม เออฮะ อันนี้เบิ่งว่าก็อะโวคาโดพันธุ์อะไรพินเตอร์ ปีเตอร์พันธุ์ปีเตอร์ครับ ลูกกลมๆจังซี่ครับอืม เบอร์มะเขียบครับ เอ้ย ลูกใหญ่ๆโลสามแปดบาทครับผม เออ มังคุดเจ้านี่สิบแปดบาทครับโลละสิบแปดบาทซื้อยกเข่งครับผมเออเนี่ยครับ อันนี้ลำไยครับยี่สิบห้าบาทครับผมโอ้ ส่วนนี้เป็นเสาวรสครับ เสาวรสหวานว่าซั่นนะ ถุงละสามร้อยห้าสิบบาทครับ สามร้อยห้าสิบถุงละสองร้อยแปดสิบครับ เสาวรสเออนี่นะครับ ถุงละร้อยแปดสิบบาทครับผมโอ้ถุงละร้อยยี่สิบบาทครับ ส่วนมังคุดเจ้านี้ครับสิบเจ็ดบาทครับ ยกเข่งครับเข่งนึงประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามโลนะครับผม โอ้มังคุด นะครับผม มังคุดแดงครับ โลละสิบเจ็ดบาทเข่งนึงประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามโลครับ อือหือนี่แหละครับผม กลับบ้านซื้อไปฝากทางบ้านครับโลนี่โลสิบห้าบาทครับ สิบห้าบาท สิบห้าบาทครับผม สิบห้าบาทครับสิบห้าบาทครับผม ถึกๆครับผลไม้ช่วงนี้ครับผม ส่วนนี้ฝรั่งนะครับ โลละสิบห้าบาทครับยกเข่งครับผม สิบแปดบาทก็มีครับ นี่นะครับฝรั่งโอ้ยฝรั่งกิมจูครับผม อือหือ กิมจูทั้งนั้นเลยครับผม